แม่ถามแม่โบมานะคะ บอกว่าแม่โบคะตอนนี้น้อง สาม เดือน ยี่สิบ วันแม่ เวลานอนกินนมเข้าเต้านะคะ น้องจะชูแขนขานะคะ มือก็จับตามตัวแล้วก็เสื้อแม่นะคะ ทุกครั้งเลยค่ะแม่ทำเสียงพูดคุยมองหน้าสบตาด้วยค่ะ แบบนี้หมายความว่ายังไงดีคะแม่ น้องอ่ะเป็นเด็กแข็งแรงอารมณ์ดีมากเลยนะ โอเคนะคะ จริงๆคุณแม่ถามแม่โบมาใช่ไหมคะวันนั้นแม่โบไม่ได้ตอบคุณแม่ในไลฟ์นะคะ ลืมกราบขออภัยนะคะ วันนี้ก็คือมาตอบให้ในคลิปนี้นะคะ คือจะต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้ค่ะคุณแม่มันเป็นในส่วนของพัฒนาการตามวัยของลูกเนาะลูกคุณแม่อายุ สาม เดือน ยี่สิบ วันนะคะเนาะแล้วก็เวลาที่ลูกนะคะ ดูดเต้าคุณแม่นะคะ จะต้องบอกเลยว่าเด็กอะค่ะชอบโมเมนต์นี้มากๆ เพราะว่าการที่ลูกนะคะ ดูดเต้านมของคุณแม่นะคะ มันคือห้วงเวลาแห่งความสุขมากๆเลย แล้วก็ตานะคะได้สบตากันนะคะ น้องก็จะแบบมองสบตาแม่นะคะ มือน้อยๆของลูกนะคะ ก็จะสัมผัสนะคะ เต้านมคุณแม่จับเสื้อคุณแม่จับหน้าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็คือมันเป็นความที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะของโมเมนต์ของการดูดเต้า ทีนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เองก็คือแม่โบค่ะอยากจะให้คุณแม่นะคะ กระตุ้นพัฒนาการลูกนะคะ โดยการที่เวลาที่มือของลูกนะคะ มาสัมผัสที่เต้านมคุณแม่สัมผัสเสื้อหรือว่าหน้าคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จับมือลูกนะคะ โต้ตอบนะคะแล้วก็มองตาลูกนะคะเนาะแล้วก็คุยกับลูกนะคะ พูดคุยกับลูกทำเสียงสูงๆต่ำๆนะคะเนาะบอกว่าค่ะลูกเป็นยังไงบ้างอ่าหนูกินนมแม่นมแม่รักลูกนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณแม่เองนะคะ ก็ใช้มือของคุณแม่นะคะ จับที่มือนะคะ จับที่แขนนะคะ จับที่ขาลูกเบาๆนะคะ ในจังหวะที่หนักเบาแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการนะคะ คือแทบจะได้ครบทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ คุณแม่ก็อยากจะให้คุณแม่ค่ะ คงรักษาโมเมนต์แบบนี้ไว้ให้ลูกดูดเต้านมแม่นะคะ ให้ได้ตราบนานเท่านานเท่าที่แม่และลูกต้องการ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งเสริมพัฒนาการลูกตามวัยด้วยนะคะเนาะก็ตอบให้แล้วนะ คุณแม่มะเหมี่ยวนะคะ ที่คลิปนี้นะคะ เห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคนอื่นด้วยนะ คนอื่นมีทำคำถามทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนะคะ จะเข้ามาอ่านและตอบให้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ